มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เราอยู่ที่คาบ 50 วิชาคณิตศาสตร์ ป.5 นะคะ เรา อยู่ที่เรื่องการคูณทศนิยมด้วย 10 100 หรือ 1,000 ซึ่งวันนี้จะทำแบบฝึกหัด 2.7 ค่ะ จะแสดงวิธีการหาผลคูณนะคะ มาดูเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่าง ข้อที่ 5 ให้นักเรียนนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ 0 โจทย์ก็คือ 0.62 คูณกับ 0.7 ขั้นแรกเขียนวิธีทำ แล้วก็เอาโจทย์ลงมาได้เลยค่ะ 0.62 คูณด้วย 0.7 นะคะ เท่ากับอะไรคะ นักเรียนดูทีละจำนวนเลยค่ะ ดูตัวตั้ง ตัวตั้งก็คือตัวด้านหน้านะคะ เป็นทศนิยม กี่ตำแหน่งคะ 2 ตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นด้านบนก็จะเป็นเศษ 62 ส่วน 100 2 ตำแหน่งก็คือใส่0 2 ตัวก็คือ 100 นั่นเองนะคะ คูณกับ 0.7 เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ 1 ตำแหน่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น จะเขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือ เศษ 7 ส่วน 10 ค่ะ ถัดมานะคะ นักเรียนก็เอาตัวเศษคูณตัวเศษ และเอาตัวส่วนคูณตัวส่วนได้เลยค่ะ เขียนให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก่อนนะคะ ก็คือเอา 62 ไปคูณกับ 7 ครูขอทดด้านข้างตรงนี้นะคะ มันมีพื้นที่ว่างอยู่ 7 คูณ 2 ได้ 14 ใส่ 4 ทด 1 7 6 42 บวกอีก 1 เป็น 43 เพราะฉะนั้นเราจะได้ตัวเศษก็คือ 434 ค่ะ ส่วนด้วยเท่าไหร่คะ นับ0เลยค่ะ 100 คือ 0 2 ตัว และก็ 10 คือ 0 1 ตัว ก็จะได้ 0 3 ตัวเป็น 1,000 ค่ะ เท่ากับ คราวนี้เราจะเขียนในรูปทศนิยมนะคะ ก็ดูเลย ตัวส่วนเนี่ยเป็น 1,000 เป็น 0 3 ตัว แสดงว่าทศนิยม 3 ตำแหน่งนั่นเองค่ะ โดยการวางทศนิยมของเรานะคะ เราเลื่อนจากขวาสุดมาหน้าสุดไป 3 ตำแหน่งค่ะ 1 2 3 3 ตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นจุดเราจะอยู่หน้าเลข 400 นะคะ หน้าเลข 4 ที่หลักร้อย นะคะ ครูจะเลื่อนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะเห็นไม่ชัดเมื่อกี้ จากขวาสุดไป 3 ตำแหน่ง 1 2 3 เพราะฉะนั้นจุดเราจะอยู่หน้าเลข 4 ค่ะ จุดเราจะอยู่หน้าเลข 4 เลยนะคะ ใส่จุดเลยค่ะ เมื่อจุดอยู่ด้านหน้าและไม่มีจำนวนแล้วด้านหน้าเราก็จะเพิ่ม0เข้าไปนะคะ ให้อยู่ด้านหน้า แล้วเอามาตอบได้เลยค่ะ ข้อนี้คือ 0.434 นะคะ ขีดเส้นใต้อะไรให้เรียบร้อย เขียนด้วยลายมือที่อ่านออกง่ายนะคะ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ